ไม่ต้องบอกว่านี่
ฮัลโหล ฮัลโหล <laughs> ตอนนี้กำลังจะถ่ายแบบ real time ติดตามชีวิตนก นกตัวเล็กๆอะค่ะ ไม่รู้ว่านกขมิ้นหรือเปล่า เดี๋ยวจะซูมไปให้ดูนะคะ จะตั้งกล้องติดตามชีวิตของ bird bird <laughs> bird คู่หนึ่ง อยู่ดีๆเขาก็มาทำรังอะค่ะ ตรงเหนือเคาน์เตอร์ไปเนี่ย พอดีย้ายเคาน์เตอร์ใหม่ไปอยู่ตรงนั้น โซนสวยมากเลย เดี๋ยวจะตั้งกล้องซูมเข้าไปเลยนะคะ ติดตามชีวิต bird bird เนี่ยค่ะ น่ารักมหัศจรรย์พันธุ์พลึก <laughs> เดี๋ยวตั้งกล้องให้ท่านผู้ชมดูนะคะ ต่อไปก็จะเป็น <laughs> วิดีโอ real time ชีวิตของ bird bird น่าจะเป็นนกขมิ้นนะคะ ขมิ้นเหลืองอ่อนล่ะ เนี่ยเป็นนิมิตหมายที่ดี กล้วยว่าร้านกล้วยเนี่ย เกิดสิ่งมหัศจรรย์ขึ้นแล้ว เนี่ยค่ะ ปกติเขาจะขี้อายนะ ดูสิ มาทำรังให้ดูเฉยเลย เนี่ยค่ะเดี๋ยวจะตั้งกล้องให้ท่านผู้ชมดูนะคะ โอ๊ยหลุดเฟรม หลุดเฟรม เนี่ยค่ะ ชีวิต bird bird เนาะ เดี๋ยวขอตั้งกล้องส่องดูชีวิตหนูหน่อยนะ real time ชีวิต bird bird เหมือนเหมือนดูหลิงปิงหลิงหุ้ยว่ายังว่าง่ายๆเลยผ่านกระจกเนี่ย เนี่ยชีวิต bird bird เนี่ย เดี๋ยวก่อนขอขึ้นสูงฝั่งนี้หน่อย ติดตามชีวิต bird bird <laughs> ชอบมาก มหัศจรรย์พันพลึก โอ้ยติดตามชีวิต bird bird กัน เนี่ยนกขมิ้นหรือเปล่า เนี่ยสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นแล้ว ทำรังตั้งแต่ใบไม้หามาสองสามใบแล้วเนี่ยทำเป็นรังแล้วเนี่ย มี bird คู่หนึ่งอะค่ะ น่าจะเป็นนกขมิ้นเหลืองอ่อน ตัวเขาเล็กๆอะอยู่บนเหนือเคาน์เตอร์ใหม่ที่ย้ายมามุมนี้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นมุมเคาน์เตอร์นะคะเนี่ย นาฬิกายังติดไม่เสร็จ สั่งมาสองอัน ก็จะย้ายเคาน์เตอร์มาตรงนี้แล้วค่ะ มีเครื่อง POS ของเอกโพสด้วยนะคะ แล้วก็มีเครื่องสแกน สแกนมาคู่กัน แล้วก็เครื่องรูดบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ นี่ย้ายมามุมนี้ค่ะ จะทำเป็นชานม นี่เขียนมือไปก่อนนะ เดี๋ยวขายดีแล้วค่อยสั่งทำป้าย เป็นมุมเคาน์เตอร์ ภูมิใจเสนออีกมุมหนึ่งนะคะนี่ร้านบรรจรัตน์ยินดีต้อนรับนะคะ อ้าว คราวนี้มาดูชีวิต bird bird ดีกว่า ภูมิใจเสนอชีวิต bird bird น่ารักมากเลยนะคะ สร้างบ้านเสร็จแล้วก็จะออกลูกใช่ไหมคะเนี่ย
หนูหินทำให้สะอาด
เหรอ มีอะไรอะลูก
ผมไง
เหรอ ผมหนูหินเหรอ อืม ซื้อส้มตำมาให้ลูกกินลูกติ ชีวิตเบิร์ดเบิร์ด อ่า แม่ขอ ติดตามชีวิตของหนูนะคะ เบิร์ดเบิร์ด ไม่รู้ก็ชื่ออะไร ขมิ้นไหมนกขมิ้นเหลืองอ่อนไหม น่ารักอะ อยู่ดีเขาก็มาอยู่ตรงกระจกให้ดูแบบหลิงปิงหลินหุ้ยแบบนั้นนะ มหัศจรรย์มากเลย ชอบ ถือว่าเกิดมาพร้อมกับเคาน์เตอร์ใหม่ ได้งานทำแล้ว <laughs> ร้านบรรจรัตน์ได้งานทำแล้ว จัดร้านเตรียมของเพื่อให้ ลูกค้ามารูดวันที่หนึ่งตุลา แล้วก็มีสิ่งมหัศจรรย์ให้ดูด้วยโอ้ย ไซส์ขน อืม ดูเลยวิธีการสร้างรังของเขา น่ารักมากเลยอ่ะ สวย รังก็สวย มีระเบียบ มี taxonomy มี taxonomy มากเลย สวยมากเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้ มาติดตาม ตลอดเลยนะ จนกว่าเขาจะมีลูกน้อยออกมานะคะ เนี่ย มุมเนี้ยมุมสบายมากเลย สวยงามมากเลย ขอบคุณนะคะ เบิร์ดเบิร์ด